ดูกันว่าโลตัสจะกลัวสิ่งนี้ไหม ไหนกลัวไหม ขอโทษขอโทษ จุ๊บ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  เอา เอาเอาเอาของพี่ไปไหนอะเอาไอ้ตาเอาโลตัสน้อยแล้วก็เหลือ และดูของไอลี่กลายเป็นของ
การแย่งของเล่น
ไม่ใช่ของเล่นของคนแล้ว
หอมไหม โลตัสหอมไหมคะ
หอมค่ะ โลตัสหางปลา
บ๊ายบาย
ไว้นะบ๊ายบาย